เกล็ดเลือดต่ำนะคะ มันก็ทำให้ เลือดประจำเดือนเรามาค่อนข้างเยอะ สวัสดีค่ะ พบกับหมอดาราวดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องประจำเดือนมามากและมานานนะคะ ซึ่ง ขอพูดถึงสาเหตุที่ไม่เกี่ยวกับ ในโพรงมดลูกนะคะ เช่นเนื้องอกมดลูก เยื่อบุโพรงมดลูกหนาตัวผิดปกติ ติ่งเนื้อในโพรงมดลูก แล้วก็เรื่องฮอร์โมนนะคะ ค่ะ เรามาพูดเรื่อง ประจำเดือนมา มากนี่หมายถึงยังไงนะคะ ปริมาณของเลือดที่ออกเยอะนะคะ สังเกตได้ง่ายๆนะคะ เช่น ใช้ผ้าอนามัยวันหนึ่ง 4-5 ผืนหรือมากกว่านั้นนะคะ บางคนจากแผ่นธรรมดาต้องใช้แผ่นกลางคืนตลอด หรือว่าต้องใช้เป็นแพมเพิร์สเลยนะคะ มีอาการหน้ามืดเวียนศีรษะนะคะ โดยที่ ประจำเดือนเนี่ย รอบของประจำเดือนเนี่ยจะมาประมาณ 28 บวกลบ 7 วันนะคะ แล้วก็เป็นอาจจะเกิน 7 วัน กรณีที่เลือด มาเยอะแบบนี้ทุกๆเดือนนะคะ เราต้องปกติแล้วเนี่ยเบื้องต้นเราต้องไปพบแพทย์ตรวจภายในนะคะแล้วก็อัลตราซาวด์ เพื่อดูว่าที่ปากมดลูกเรามีปัญหาอะไรไหม มดลูกโตหรือเปล่านะคะ มีก้อนที่ปีกมดลูกไหม แล้วก็อัลตราซาวด์ดู ว่าเราเห็นเนื้องอกหรือเห็นลักษณะก้อนอะไรที่มันอยู่ในโพรงมดลูกไหมที่ จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เลือดออกเยอะแล้วก็ออกนานนะคะ ถ้าเกิดว่าเราตรวจแล้วปกตินะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องตรวจอีกก็คือ เจาะเลือดเพื่อดูลักษณะของ เม็ดเลือดต่างๆนะคะ ดูว่าเราซีดหรือเปล่านะคะ ระดับของเม็ดเลือดแดงเนาะว่ามัน อยู่ในระดับปกติ หรือต่ำกว่าปกตินะคะ เม็ดเลือดขาวเป็นยังไง เกล็ดเลือดเป็นยังไงนะคะ โรคที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือ เกล็ดเลือดต่ำนะคะ ซึ่ง โรคที่เกล็ดเลือดต่ำเนี่ย บางครั้งเราไม่ทราบสาเหตุนะคะ เกิดขึ้นโดยที่สืบหาสาเหตุแล้วไม่เจอนะคะ แล้วก็อาจจะ สัมพันธ์กับโรคบางโรคได้นะคะ เช่น SLE นะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องภูมิ ในร่างกายนะคะ ทำให้เกล็ดเลือดมันต่ำลงนะคะ HIV แล้วก็การใช้ยาบางตัวเป็นต้นนะคะ ถ้าเกล็ดเลือดต่ำแล้วทำไมถึงทำให้ประจำเดือนมานานนะคะ เพราะว่าเกล็ดเลือดเนี่ยมันเป็น ส่วนที่สำคัญในการที่จะทำให้เลือดหยุด ให้เลือด แข็งตัวนะคะ พอปริมาณเกล็ดเลือดมันต่ำลงเนี่ยมันก็ทำให้ เลือดประจำเดือนเรามาค่อนข้างเยอะ แล้วมันก็ต้องต่ำระดับที่ มากพอสมควรนะคะถึงจะทำให้มีอาการอย่างนี้นะคะถ้าเกิดเริ่มเป็นเล็กน้อยเนี่ย อาจจะไม่ทราบเลยนะคะ เนาะและถ้าเกล็ดเลือดต่ำเยอะมากนะคะ อาจจะไม่ใช่แค่ประจำเดือนมามากมานานนะคะ ก็อาจจะสังเกตได้ว่า เลือดออก จุดอื่นแล้วหยุดยากเช่นโดนมีดบาด แล้วก็กดห้ามเลือดตั้งนานละไม่หยุดสักทีนะคะ มีเลือดออกตามไรฟันแล้วก็ ใช้เวลานานกว่าจะหยุดนะคะ ถ้าดูตามตัวเนี่ยบางทีไปกระแทกอะไรนะคะเช่นเดินเอาขาไป เตะขอบโต๊ะนะคะหรือขอบเก้าอี้นะคะแล้วมันก็เป็นรอยจ้ำ มีเลือดออกที่ใต้ผิวหนังนะคะถ้าเล็กน้อยอาจจะเป็นจุดจุดแดงๆเล็กๆนะคะแต่ถ้าเยอะมันก็จะเป็นอาจจะเป็นสีม่วงๆคล้ำๆนะคะ บางทีคล้ำได้เป็นลักษณะนูนๆก็ได้นะคะเนาะคือถ้าเกิดว่าเราตรวจแล้วพบว่าเกล็ดเลือดต่ำ ถ้าต่ำในระดับที่รุนแรง แบบที่อวัยวะต่างๆจะมีเลือดออกได้เนี่ยจำเป็นต้องให้เกล็ดเลือดอย่างเร่งด่วนนะคะแต่ถ้าอยู่ในระดับที่ยังไม่ต้องให้เกล็ดเลือดเนี่ย ก็จะมี การให้ยาเพื่อรักษานะคะยกตัวอย่างเช่นยาสเตียรอยด์นะคะ ซึ่งระดับของยาที่จะปรับเนี่ยต้องอยู่ในการดูแลของหมอนะอาจจะมียารับประทานหรือยาฉีดนะคะ ถ้าไม่ตอบสนองกับสเตียรอยด์ก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนไปให้ยาตัวอื่นนะคะ และ ถ้ามากกว่านั้นอาจจะมีการพิจารณาถึงเรื่องการ ตัดม้ามซึ่งม้ามเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ทำลายเกล็ดเลือดทำให้เกล็ดเลือดลดลงค่อนข้างเร็วเนาะแต่อันนั้นก็คือเป็นขั้นที่แบบ ผ่านการรักษามาระยะหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ไม่ดีขึ้นนะ โอเคก็ ถ้าใครมีประจำเดือนมาเยอะมานานแล้วก็มีลักษณะเหมือนมีจ้ำๆแดงๆตามแขนตามขา หรือว่าเลือดออกจาก การได้รับบาดแผลอื่นๆและเลือดหยุดยากเนี่ย ควรที่จะไปพบแพทย์แล้วก็ ตรวจนะคะเจาะเลือดด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นโรคนี้จะได้รีบรักษานะคะเนาะเพราะว่า ปล่อยไว้ก็อันตรายนะคะ ค่ะก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากการฟังคลิปนะคะค่ะนี่เป็นเรื่องเล่าจากหมอดาราวดีนะคะขอให้มีสุขภาพดีและมีความสุขนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ